สวัสดีครับ ผมโปรแชมป์นะครับ วันนี้เราจะมาดูลายลูกสั้นนะฮะ สังเกตเห็นไหมครับ อันนี้คือลูกที่เราต้องโยนข้ามทราย เพื่อไปหาธง ซึ่งข้างหลังธงจะมีน้ำ เห็นไหมครับ ลูกนี้คือนักกอล์ฟ amateur เนี่ยจะพลาดกันบ่อย เพราะว่า ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกล้าเล่น แล้วก็จะชิปตกทรายใกล้ๆตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้อง ดูว่าระยะที่เราต้องชิปข้ามทรายเนี่ยกี่หลา แล้วให้นักกอล์ฟเล่นไปเลยนะครับ อย่าไปกลัว ที่สำคัญคือ พยายามกล้าเปิดหน้าเหล็กเล่นนะครับถ้าเราไป ยืนจดธรรมดาเนี่ย จะทำให้ลูกพุ่งและไม่มีสปินนะครับ เปิด กล้าสวิงครับ เล่นให้ข้ามทรายไปเลย อย่างของผมตรงนี้ข้ามทรายอยู่ที่ประมาณ 20 หลา เพราะฉะนั้นผมจะชิปให้ข้ามไปประมาณ 25 หลา เพื่อให้ลูกเคลียร์ทรายแน่นอน แล้วเราก็จะตัด อุปสรรคทรายออกไปได้เลยครับลองดูนะครับ ที่สำคัญครับ ยืนให้กว้างขึ้นกว่าเดิม จากของเดิมชิปเราอาจจะยืนแคบ อันนี้เรายืนกว้างขึ้น ให้น้ำหนัก balance ดีขึ้น ยืนน้ำหนักตาม slope นะครับ ขึ้น ลง ลองดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะตัดปัญหาทรายออกไปได้เลยครับ ลองทำดูนะครับ